สาธุเด้อ ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี
หมู่เจ้าเชื่อเรื่องผัวกินเมียบ่ ผมสิมาเว้าสู่ฟังเด้อ เจ้าเบิ่งหน้าตาข้อยก่อนที่เมียข้อยสิมาอยู่นำ หน้าเดบคัก แล้วเบิ่งหลังจากที่เมียข้อยมาอยู่นำบัดนี้ ผ่านไป 3 เดือนหน้าข้อยเริ่มไคแหน่ 5 เดือนหน้าข้อยเริ่มบวมเริ่มโต่ง เดือนที่ 7 ที่ 8 นี่ ข้อยยังมีซิกแพคอยู่เด้ สังเกตเบิ่งดีๆ เด้อ โอ้ คันได้กินนี่กินคักกินแน่เด้อ ผัวกินเมียนี่เด้อ ทีแรกข้อยก็บ่เชื่อคำเขาเจ้าเว้าดอก จนซุมื้อนี้ข้อยเชื่อแล้ว กางเกงโตใดโตใดข้อยก็นุ่งบ่ได้ ที่ข้อยเคยนุ่งมานะ
ป๊าด คือมาอ้วน
บ่เหลือที่สินุ่งแล้ว จาก 30
เดือนแล้ว
32 ตอนนี้ต้องไป 34 แล้วครับ
2 เดือน
เบิ่งเอาโลด อึดอัดนำขี้โพนี่ล่ะ
ตอนคบทีแรก
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อ
น้อยๆ จ่อยเนาะ ทีแรกจ่อยๆ เออ ทีแรก
เรื่องหมู่นี้บ่เชื่ออย่าลบหลู่
ไขมันขึ้น
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า
หันหลังหมุน
แนวกินเมียอันใดที่เมียเฮ็ด
โอ้
ก็ได้กินจนเบิดซุอันซุแนว
หุ่น
อิ่มปานใดเขาก็บังคับให้กิน ก็เลยต้องได้กิน กลายเป็นถังเก็บแนวกินให้เขาไปแล้ว
อ้วนย้อน
แต่เขาก็บ่ได้อิ่มนำเฮา สุดท้ายเฮาก็อิ่ม
อ้วนย้อนอีหยัง
จนตั้งคอขึ้น
อ้วนย้อนเมีย
จนสิล้นออกจากคอได้
โอ้
มนุษย์ผัว
ท้องไง ออก ออกอีก โอ้ย